วันนี้คุณครูก็จะขอมาโฟกัสที่สวนนะคะ เป็นผลงานของลูกชายในวันหยุดค่ะ เธอมาตัดหญ้าตั้งแต่เช้า แข่งกับสายฝนเลยนะคะ ฝนตกแต่เธอก็ไม่ยอมหยุด ผลออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านอีกเช่นเคยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วนะคะ คุณครูก็ทำเมนูอาหารง่ายๆแบบรีบเร่งเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องเอาไปให้ลูกชายที่สวนค่ะ เธอไปตัดหญ้าตั้งแต่เช้า ตอนนี้ไม่ทราบว่าตัดได้มากน้อยขนาดไหนฝนจะตกหรือไม่ แต่ที่บ้านตกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตามคุณครูไปเลยนะคะ ไปสวนกับคุณครูค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็มาถึงสวนแล้วนะคะ พร้อมกับสายฝนเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ได้ยินเครื่องตัดหญ้าอยู่ไกลๆไหมคะ แสดงว่าลูกคุณครูนั้นตัดหญ้ายังไม่ยอมหยุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปแอบส่องดูนะคะว่าเธอกำลังตัดหญ้าอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดหญ้าเกลี้ยงอยู่ในบริเวณที่คุณครูเคยขับรถมาติดหล่มอะค่ะ มองไปไกลๆเพื่อนๆคะ ตามเสียงเครื่องตัดหญ้าไปเลยค่ะ โน่นค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ลูกชายกำลังตัดหญ้าอยู่ แต่คุณครูไม่ให้เขารู้ตัวนะคะ เธอทำงานแข่งกับสายฝนเลยค่ะ เผาแม้กระทั่งกิ่งไม้ใบหญ้าที่รกรุงรัง ฝนก็ตกนะคะ เพราะฉะนั้นผลพวงที่ได้ก็คือจะต้องเรียกเธอมาทานอาหารแล้วค่ะ ปล่อยให้อยู่กับสายฝนนานๆนั้นอันตรายนะคะ อาหารที่คุณครูเตรียมมาเพื่อนๆค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็จะขอนำเสนอเลยนะคะ คุณครูจะนำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ซึ่งจะเอาไปทานกับลูกที่สวนค่ะ นี่ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานน่าทานไหมคะ ส่วนผสมก็จะมีเห็ดนางฟ้าภูฐาน แครอทและกะหล่ำปลี มีสำเร็จรูปลวกสุกเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเครื่องปรุงนะคะ มีไข่ด้วย ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะผัดผักทั้งหมดใส่หมี่ที่ลวกไว้ ใส่ไข่ ใส่เครื่องปรุงหมี่สำเร็จรูปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปรุงรสแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันทานได้แล้วนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เมื่อลูกทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเธอก็ไปปฏิบัติหน้าที่ต่อเลยค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูผลงานนะคะ ว่าก่อนตัดนั้นเป็นอย่างไร ค่ะ เพื่อนๆต้นมะลิของคุณครูนะคะ ตอนนั้นรกมากเลยนะคะ และตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆคะ สะอาดเอี่ยมสวยงามมากเลย พร้อมๆกับบริเวณเหล่านี้ก็สะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูบริเวณอีกที่หนึ่งนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ต้นดอกอัญชันนะคะ ก็เกลี้ยงสะอาดเลี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาชมรังนกกระจอกกระจาบนะคะ ริมสวนของคุณครู ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ คุณครูก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ